สวัสดีครับพี่น้องผู้ไทยทั่วโลกนะครับ มื้อนี้ค่อยละมาเว้าภาษาผู้ไทยนะครับ หรือว่าเอ่อ เอฟ ซี ท่านเลอคองเจ๋อนะครับ เออก็สามารถถามค่อยเข้ามาได้ ถามเป็นภาษาเลอก็ได้นะครับ ค่อยละตอบเป็นภาษาผู้ไทยคือใดนะครับ เออภาษาผู้ไทยนี่คำแม่นว่า where are you อ่า where are you going คือนี่เนาะภาษาผู้ไทยก็บอกว่า เอ่อเจ้าเราไปซีเลอร์นะครับ เจ้าเราไปซีเลอร์เจ้าเราไปซีเลอร์เจ้าเราไปเซอร์นะครับ where are you going นี่ อืม คำแม่นว่าถามว่า mango mango คือ มะม่วงนะครับมะม่วง แต่ว่าภาษาผู้ไทยบางบางผู้ไทยก็ฮ้องว่ามะม่วงนะครับ บางผู้ไทยก็ฮ้องมะม่วงนะครับอืม เอ่อแต่ว่า ภาษาผู้ไทยบางคนอย่างหัวเข่าเนาะอย่างหัวเข่า ผู้ไทยบางหมู่บ้านบางชนเผ่าก็ฮ้อง หัวเข่า แต่ผู้ไทยบางบางผู้ไทยก็ฮ้องหัวโค้ยพี่น้อง อืมฮ้องหัวโค้ย อืม อย่างมะเขือนี่เนาะมะเขือ มะเขือเนี่ยภาษาผู้ไทยกับมะเขือ อืมสากกระเบือกะ สากกระเบืออืม หรือว่า งามนะครับงามคือสวย อืมห้าหลัง ห้าหลังผู้ไทยก็บอกว่าซับเพิง เอองามกะละอ่า บางบางผู้ไทยเนาะแต่ผู้ไทยบ้านค่อยก็ว่าสวยงามอืม บิ๊กใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้องใหญ่นี่ภาษาผู้ไทยก็ว่าโหลง ต้อโหลงแต่พะนะ โอ้โห ใหญ่จังเลยนะครับนี่อันนี้คือเป็นภาษาผู้ไทยมาเว้าโนโฮโมนกับพี่น้องนะครับอืม รถใหญ่นี่รถคันใหญ่นี่ภาษาผู้ไทยเราฮ้องว่ารถเยื่อเนี่ยอ๋อนาซิกจังหน่อยรถเยื่อนะครับอืม แล้วก็ คำคำว่า เอ่อโฮซิเคอร์หรือว่าตะไคร้นะครับตะไคร้นี่ภาษาผู้ไทยค่อยเราฮ้องว่าโฮซิเคอร์หรือว่าโฮซิเคอร์นะครับ โหนะครับหัวนี่โฮซิเคอร์นะครับภาษาผู้ไทยบ้านค่อยฮ้องนะครับตะไคร้นะครับอืมคำว่าช้อนนะครับช้อนนี่ spoon นี่ spoon นี่ครับ spoon นี่ช้อนนี่บ้านค่อยฮ้องว่าโบ้งโบ้ง โบ้งนะครับโบ้ง ครกครกตำน้ำพริกนี่ บ้านค่อยฮ้องว่าซกพี่น้องฮ้องซก เออ สากกระเบือนะครับบ้านค่อยฮ้องว่าสะกระเบือ สะกระเบืออันนี้เป็นภาษาผู้ไทยนะครับเว้าโนโฮโมนพี่น้องอย่าฟังคำเลออย่าฟังคำว่าเผลอนะครับผมละเว้าเป็นภาษาผู้ไทยให้พี่น้องฟังนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เฮอนำแน่เด้อพี่น้องป้องไป สำบายดีมีแหงยวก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 อ่ะสำนี้แหละจวด